วิธีเปลี่ยนแป้นพิมพ์ ก็ไปที่ YouTube ก็ได้ ที่มันสามารถพิมพ์ได้ กดค้นหา กดรูปเสื้อ กดคำว่าธีม กดตรงสัญลักษณ์นักระบายสี แล้วกดกำหนดชุดรูปแบบใหม่ เราเลือก งั้นเลือกรูปภาพนี้ละกัน ข้างบนหรือข้างล่างดีเนี่ย เอาประมาณกึ่งกลาง ความโปร่งใสปรับประมาณนี้ ให้มันเห็นนิดนึง ชึบชึบชึบโอเค แล้วกดเครื่องหมายถูก กดย้อนกลับ ก็จะได้แป้นพิมพ์มา